เรียกได้ว่าขายดิบขายดีเลยทีเดียวสำหรับร้านหมึกย่างลายพรางของเน็ตไอดอลชื่อดังเก่งลายพราง ที่เจ้าตัวหันมาขายปลาหมึกย่าง ยอดขายจุกๆวันละแสน แต่ก็ไม่วายมีดราม่าเมื่อมีคนติว่าขายแพงเกินไปค่ะ โดยเก่งเปิดเผยว่าตอนแรกกะจะทำเล่นๆไม่ได้จริงจัง แต่พอทำแล้วมันเล่นไม่ได้ก็เลยต้องจริงจัง ยอดขายวันหนึ่งประมาณ 1,500 ไม้ สูตรน้ำจิ้มเรามีมานานแล้ว แต่เราไม่ได้คิดจะทำเลยให้พี่ชายทำช่วงหลังๆเวลาไลฟ์จะมี FC มาถามเยอะมากว่าร้านปลาหมึกพี่น้ำจิ้มสูตรเด็ดมากเลยนะ เปิดแฟรนไชส์หรือเปล่า เลยรู้สึกว่าอยากจะลงมือทำเองค่ะ ส่วนประเด็นคนดราม่าขายแพง เก่งบอกว่าปลาหมึกของผมจะแพงไม่แพงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาที่ซื้อ แต่มันขึ้นอยู่กับผู้บริโภคที่เขาเลือกจะทานแบบไหน ผมจะขายตัวละ 400 500 ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขาซื้อเขาอยากจะซื้อของเราไหม พอซื้อไปเขาทานแล้วโอเคกับรสชาติ โอเคกับขนาดที่ได้ไปไหม ในโซเชียลจริง ๆ เรื่องดราม่าเยอะมาก คนซื้อไม่พูด คนพูดไม่ซื้อ ซึ่งในอนาคตจะเปิดให้ได้ 10 สาขา แล้วก็จะไม่เปิดแฟรนไชส์ด้วย เพราะผมจะวิ่งขายเองทั้งหมดค่ะ